สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับความสุข ความสมหวัง หรือความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ หรือว่าบรรยากาศรอบตัวรอบข้างมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้งานที่คุณทำกำลังไปได้ดีเลยนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักนะคะ มีแต่การใช้สติ การแบ่งเวลานะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ หรือการ เอ่อ แยกแยะจัดแจงเรื่องงานนะคะ ให้เรียบร้อยจัดสรรให้ดี ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีในสัปดาห์นี้ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ บางคนก็จะได้เอ่อพบปะพบเจอนะคะ มีการทานข้าวนอกบ้าน หรือว่าอยู่ร่วมกันมากขึ้น การงานก็จะมีลูกน้องบริวารนะคะ ที่รู้ใจ มีความสามัคคีกันเป็นอย่างดี ใครที่อยากเปิดตัวเปิดสินค้า หรือว่ามองหาสมัครงานใหม่ สัปดาห์นี้ก็มีโอกาส มีข่าวดีเกิดขึ้นได้ เรื่องของการเงินนะคะ ไม่ขัดสน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีครอบครัวที่ดีนะคะ มีกำลังใจจากคนรอบข้างรอบตัวมากขึ้น สุขภาพแข็งแรงพร้อมลุยงานเต็มที่ ใครที่ป่วยก็จะได้ยาดีรักษา ส่วนเรื่องของคนโสดนะคะ มีข่าวดีในเรื่องความรักจากเพื่อนนะคะ อาจจะกลายเป็นคนรู้ใจได้ บางรายก็จะพบรักจากการพบปะ เอ่อ พบเพื่อนนะคะ หรือการเข้าสังคมต่างๆส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ใครที่อยากมีบุตรนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้สมาชิกเพิ่ม ที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน ความรักลงตัวแฮปปี้นะคะ ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องเงินนะคะ เรื่องวัตถุต่างๆ สามารถปรึกษาหารือกันได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ